เอาไปทำ
ไปเอาต่อไปจะนั่งรถมอเตอร์ไซค์ไปต่อไปสายเหนือ รถตู้ไปวังเวียงเท่าไหร่ตอนนี้น่ะ
ฮะ
รถตู้ไปวังเวียงเท่าไหร่ฮู้จักบ่
สองแสน
ฮะ
สองแสน
สองแสนปันน้ำบ่
เออ
โอ้
หรือว่าแสนห้าบ่
แสนห้าเลยว่ะตอนนี้อืมแต่ก่อนอยู่เจ็ดสิบพันแปดสิบพันแล้วรถไฟเดีย
รถไฟมัน โอ้ย
รถไฟเท่าไหร่ฮู้จักบ่
รถไฟรถตู้เนี่ยบ่
แม่รถรถไฟไหมรถไฟฟ้าเนี่ย รถไฟถ้าไปวังเวียงเนี่ยถ้าขึ้นรถไฟเนี่ย
แสนป้ายสองแสน
โอ้ตั้งแต่ขึ้นรถไฟมาว่า ลองดูทดสอบนี่ไป รถไฟตอนนี้ก็มันหมดแล้วว่ะ วังเวียง ฮะ
ไป รถตู้อยู่นี่ก็ได้
ไปรถตู้เนี่ยไปสายเหนือนี่แหละเอาไปรถสายเหนือเอาทดสอบนี่เสร็จทางด่วนนี่ซื้อดอก ทาง
เขาเขามาส่งมาจากเมืองเลยเนี่ย
ฮะ
เขาส่งมาจากเมืองเลยมาฮอดอ่าโรงแรมเจ้าไปพัก
แม่เอาจะไปหาซอกหาโรงแรมต่ออีกคือแบบว่า แต่ก่อนก็ไปบ่อยตอนก่อนโควิดไปทุกเดือนเฮ็ดเวียกอยู่นั่น <laughs> ตอนนี้ไม่ได้ไปนะก็ไปเอารถไปจะเลยนะ ทดสอบดูรถไป <coughs> ป่ามันทอดขึ้นหายเอาไปเคยไปเจ็ดสิบพันบาทละ ขึ้นหลายแล้วแบบมันนะ
เอาแสนห้าอยู่นี่บ่
ฮะ
ขึ้นขึ้นนี้เลยก็ได้นะรถตู้วังเวียงนี่นะ
ว่า
เออ
ขึ้นอยู่ไหน ขึ้นอยู่ไหน
เนี่ยเนี่ย
อ๋อมาแสนห้าก็โอ้แสนห้าบาทอ่ะเอาสอบสอบสายเหนือเดี๋ยว ตรงนี้แสนห้าว่ะเอาแล้วเจ้าเท่าไหร่แสนห้าตรงนี้อ่ะ
แสนห้า
ว่า
ขับก็ได้
ไปค่าซื้อนั่นนะ ตรงไหนตรงนี้บ่อันนี้บ่ ตรงนี้บ่แสนห้า
อยู่
บอกเขาไปลองสอบดูอยู่วังดูไอ้นู่นแหละที่นี่บ่อ๋อรับปากเลย อ๋อ โอ้มันออกง่ายป่ะจ๊ะ ซอกอาหารกินแล้วเราก็หาเดินดูของกิน หยุดเวียงจันทน์ รอบใหม่ มีอะไรมากินไปกินมาแล้วโอ้ย ไม่อร่อยย้อนเปิดเนื้อลาย เราเดินดูตลาดทันนี้ก่อนมีอะไร Walkman โอ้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  ว่าจะรอรถบ่ายสองออก อีกชั่วโมงหนึ่ง อ่ะกินหนึ่งหกหกสี่ก่อนหนึ่งหกหกสี่ อืมกิน อันนั้นมินิมาร์ทหนึ่งหกหกสี่ รับตัวดู ยู หนึ่งหกหกสี่เท่าเด้อสิบห้าว่ะ หนึ่งหกหกสี่ สิบห้า สิบห้าว่ะ อู้อู้อุ้ยเอา หนึ่งหกสิบห้าอ๋อ อ่ะเรากินหนึ่งหกหกสี่กันก่อนแก้กระหาย เดินดู มีอะไร กลางวันแสกๆกินหนึ่งหกหกสี่ เจแปนไอทีพลาซ่ามีอะไรมั่งแถวนี้ โอ้ สายนี้ไม่ยุ่งครับอะ เจแปนไอทีพลาซ่า ไปโอ้คนเยอะ โอ้ที่ชาร์จรถไฟเช่า โศกผัดคำ หมดไปแล้ว โอ้ ห้าหกร้อยแล้วตัวเนี่ยโอ้ ไม่ทันไปไหนเลย วันหัวแบะนักท่องเที่ยว กินข้าวยี่สิบหกไม่ขาด แบ็คแคนยอน วะเหลือชั่วโมงไป อีกชั่วโมงหนึ่ง รอจะนี่ <laughs>
Because over there, remember, And he was gonna charge us like uh, like one seventy-five.
Because you saw in Bangkok this week.
Only one exit. But this was